สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเช่าออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอยู่หน้าบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ทางเซิร์ฟเกมเขาก็ได้มีเทศกาลกิจกรรมอีกแล้วนะครับ มันมีให้เปิดสัตว์ dungeon นะครับ สัตว์ dungeon สามารถเกิดใน map ได้แล้วนะครับ มีช่วงเทศกาลนะครับที่สามารถเกิดได้นะครับ เดี๋ยวเราไปบินดูนะว่าสัตว์ดันเริ่มเกิดหรือยังนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดเมื่อเช้านะครับ มันก็จะเริ่มเกิดมานะครับ สัตว์ดันก็จะเริ่ม spawn เกิดกันเรื่อยๆแล้วนะครับ นี่นะครับก็เจ้ารถเมล์สายแปดก็เป็นดันแล้วนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวปลานะครับ เดี๋ยวประมาณสักสักวันหนึ่งก็จะเป็นครบทุกตัวนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นน้อยอยู่นะครับ บางตัวก็ยังเป็นตัวธรรมดานะครับ เพราะเพิ่งเปิดนะครับ เดี๋ยวเราบินดูรอบๆในป่าเรดวูดนะว่ามีสัตว์อะไรดันบ้าง กวางก็เป็นแล้วนะครับนี่นะครับช่วงเทศกาลมีกิจกรรมแบบนี้ก็รีบจับสัตว์ดันไว้กันเลยนะครับ นี่นะครับก็มีสัตว์ดันเริ่มเกิดกันเต็มแล้วนะครับ นี่ครับ มันบอกว่าจะมีไข่ด้วยนะ ไข่ที่เป็นสีเป็นสีเขาเรียกว่าไข่อะไรไม่รู้นะ มันก็เหมือนช่วงคริสต์มาสอะไรพวกนี้นะครับ ที่มีกล่องของขวัญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไข่นะครับช่วงเวลาที่กิจกรรมครั้งนี้ก็วันที่ สามสิบ ถึงวันที่ หก นะครับ หก เมษายนนะครับ ก็จะมีสัตว์ดันเกิดในแมปนะครับ เซิร์ฟเช่านะครับ ตอนนี้ยังเกิดน้อยนะครับ เดี๋ยวสักพักประมาณสักครึ่งวันหรือถึงหนึ่งวันก็จะเต็มแมปเลยนะครับ บินไปที่ไหนก็จะเจอแต่สัตว์ดันนะครับตอนนี้ก็ยังมีน้อยอยู่นะครับ นี่ก็เพิ่งเปิดเมื่อเช้านะครับ เห็นบอกหลัง จะมีการเปิดหลังเที่ยงคืนนะครับเมื่อคืนนะครับ นะครับก็สัตว์ดันก็เริ่ม เกิดกันมาแล้วนะครับ นี่เป็นตัวป่านะครับ เจ้าคอสั้นพาราเซอร์ก็เป็นดันแล้วนะครับ นี่ก็ตรงบ้านกิจกรรมนะครับ เริ่มเกิดกันแล้วนะครับนี่นะครับอาเจนก็ดันแล้วนะครับ สเตโกนะครับ โอ้อาเจนดันเจียนเกิดแล้วนะครับ ช่วงเทศกาลแบบนี้ก็รีบจับสัตว์กระดันเจียนเก็บไว้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องไล่เคลียร์สัตว์ที่ธรรมดาออกนะครับมันก็จะเป็นสัตว์ดันเกิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองวับไปดูแถว หิมะดูนะครับ สัตว์ก็ยังไม่ค่อยเป็นดันหมดนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งครับ ก็จะเป็นครบทุกตัวนะครับ นี่เพิ่ง ไปตั้งค่าเปิดใหม่นะครับมันก็เกิดเป็นบางตัวอยู่นะครับ ค่อยทยอยเกิดนะครับถ้าสัตว์ธรรมดาตายก็ สัตว์ดันเจี้ยนก็จะเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เหมือนเทศกาลที่ผ่านๆมานะครับ เจอไททันด้วยนะครับ ไททันยังไม่เป็นดันนะครับ ก็ยังไม่ค่อยดันเยอะนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณช่วงบ่ายๆน่าจะเกิดกันเยอะกว่านี้นะครับ เอาสายบินมาไกลแมปไม่โหลดแล้วนะครับ ปกติแถวนี้นี่จะมีสัตว์เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราว่าไปดูที่อื่นต่อนะครับ โอ้ยโอ้ย คาโน่นะครับ แต่ที่แน่ๆนี่ป่าแดงนี่เริ่มเกิดกันแล้วนะครับ สัตว์ดันเจียนเริ่มเกิดแล้วนะครับ เอาละนะครับ คลิปนี้ก็มาอัดคลิปสั้นๆนะครับ มาพาดูสัตว์ดันเจี้ยนเกิดนะครับสำหรับเทศกาลกิจกรรมนะครับ นี่นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นเจ้ารถเมล์สายแปดนะครับ แล้วนะครับวันนี้ก็พามาชมแค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาผมลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนทันทีนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ